พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
เก้า สุขบัญญัติแห่งชาติข้อ เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อควรปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อ เก้า หนึ่ง นอนหลับและพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เมื่อมีปัญหาหรือความเครียด ควรหางานอดิเรกทำ หรือให้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยแก้ปัญหานะครับ สอง จัดสิ่งแวดล้อมทั้งในบ้านและที่ทำงานให้น่าอยู่และน่าทำงาน และรู้จักมองโลกในแง่ดี รู้จักเห็นอกเห็นใจและให้อภัยผู้อื่นนะครับ